วันนี้เราจะมาแก้ไข คันนี้มีแหนบสิบล้อมานะครับ ซึ่งแหนบสิบล้อที่เขาใส่มานั้น เขาบากหัวมาน้อยนะครับ แล้วมันจะไปเบียดคัสซีนะฮะเราก็จะทำการบากหัวให้อีก นะฮะบากหัวให้นิดนึง ตอนนี้เราก็ใช้แก๊สบากหัวเอาเลยนะฮะ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติมเป็นแหนบครอบหูใส่แหนบครอบหูเข้าไปด้วยคันนี้เขาแบกห้าตันนะฮะเพลาลอยโปรครับ แจ๋วครับ เพลาลอยโปร เราก็จะใส่แหนบครอบหูเข้าไปด้วยนะฮะแหนบครอบหูก็คือจะเหมาะกับแหนบสิบล้อนะครับ ซึ่งถ้าแหนบสิบล้อข้างล่างมันแข็งเนี่ยถ้าเราไม่ใส่แหนบครอบหูเนี่ยบางทีแหนบสองงอบางทียังทนไม่ไหวอะหนาแค่แปดมิลแต่แหนบครอบหูเนี่ยเขามีความหนาถึงสิบมิลนะครับเขาจะแข็งแรงกว่าดังนั้นเราใส่แหนบครอบหูจะดีกว่าแหนบครอบหูเนี่ยเวลาที่ แหนบหูขาดเนี่ยนะฮะถ้าสมมุติว่าเราแบกงานหนักๆแหนบหูเกิดขาดขึ้นมาเนี่ย รถยังไปต่อได้นะครับเพราะว่าแหนบครอบหูเขาจะโค้งกอดแบบนี้ครับเห็นไหมฮะ เขาจะโค้งกอดไว้แล้วก็สามารถที่จะพารถเราไปต่อได้แหนบครอบหูก็มีประโยชน์นะครับดังนั้นรถที่ใส่แหนบสิบล้อเนี่ยนะฮะแนะนำให้ใส่เป็นแหนบครอบหูด้วยก็จะดีนะครับ ใช้แหนบครอบหูก็จะ ดีมากเลย คันนี้แหนบสิบล้อโอ้โห ใหญ่มากครับแต่ว่าแหนบเราจะแก้ไขให้นิดนึงเพราะว่า แหนบตัว ของแหนบกระดานของลูกค้าเนี่ยเขา เว้าหัวมาน้อยนะครับอันนี้เดี๋ยวผ่าเกินนิดนึงผ่าเกินมานิดนึงนะเห็นไหมมันสั้นไปนิดนึงผ่าเกินมาอย่างนี้ก็ได้ อ่ามันสั้นไปนิดนึงก็ผ่ามาก็มาเรื่อยๆแล้วก็เว้าออกเลย
นี่เหรอ
อ่าแบบนั้น
นิดเดียวเนี่ย
ก็เล็มเล็มไปแล้วก็ผ่าหัวให้มันใกล้เคียงกับตัวเนี้ยแล้วก็เจียแค่นั้นนะ ผ่าหัวมาน้อยนะครับมันเบียดคัสซีแล้วเราก็ ผ่าให้อีกนิดนึงดัดแปลงแก้ไขคันนี้มาแหนบเขาดังนะครับ แล้วก็แหนบดังก็ดังมาจากตัวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดู คือตัวเนี้ยเขาไปกดกับแหนบตัวแหนบสิบล้อลูกค้าแจ้งมาว่ารถเสียงดังมากเลยเวลาที่บรรทุกของหรือว่าวิ่งแบบ เบาๆนิดนึงเพื่อบรรทุกของหน่อยหน่อยเดียวเนี่ยรถแหนบมันดังมากมันดังเพราะอะไรดูนี้ครับ เนี่ยเห็นไหม เข็มขัดมันไปกดอยู่กับแหนบสิบล้อนะครับกดเป็นหลุมเลยแล้วก็ตัวเนี้ยมันทำให้เกิดเสียงดังเพราะมันไปกดอยู่กับแหนบสิบล้อแล้วมันก็ มันก็เป็นลักษณะเนี้ย <laughs> พูดง่ายนะฮะทั้งหน้าทั้งหลังเห็นไหมฮะ ตัวตุ่มตัวเนี้ย ก็เอาออกได้ก็ดีนะครับแล้วเราก็ ใช้วิธีการใส่เหล็กรัดแหนบก็ได้นะครับเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ มันก็ทำให้เกิดเสียงดังได้นะเข็มขัดตัวเนี้ยที่มันมีตุ่มตัวเนี้ยนะครับ เราเอาออกไปเลยก็ได้นะครับ ก็เราใส่เข็มขัด ก็เรียกว่าเข็มขัดรัดแทนนะฮะอ่ะเดี๋ยวคันนี้ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะขอบคุณมากนะครับ ประมาณนี้ครับคันนี้ ใช้เพลาลอยโปรครับลูกปืนใหญ่นะครับเพลาลอยโปรลูกปืนใหญ่มี เอ บี เอส มีเบรกมือสำเร็จ สวยงาม เพลาลอยโปร สวยงามครับ อ่ะเดี๋ยวเราแก้ไขให้ใหม่นะครับเมื่อ แหนบมีเสียงดังก็แก้ไขได้นะครับเราก็ดูจุดนะว่าจุดไหนที่เขาทำให้เกิดเสียงดังนะผมจะให้ดูครับจุดที่เขาเกิดเสียงดังก็คือจุดเนี้ยเห็นไหมฮะ เนี่ยมันมากดกับแหนบสิบล้อเห็นไหมฮะ กดอยู่ตรงนี้เลย มันทำให้เกิดเสียงดังได้ครับ